ครับผม สวัสดีครับ เจอกันนะครับ อีกแล้วนะครับใน ทิศทางการเทรดนะครับทำกำไรทุกๆห้าร้อยจุดนะฮะ ซึ่ง ต้องให้เครดิตนะครับในส่วนของเกี่ยวกับเทคนิคการเทรดนะครับ ของแม่ปลาปากกาเขียว อันนี้ต้องยอมรับท่านเลยนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยนะฮะก็เทรดมาหลายปีแล้ว ก็ได้กลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามา ก็เลยมาปรับกับ indicator ที่มีอยู่ นะครับทำให้ทฤษฎีการเทรดหรือทำกำไรเนี่ย การเข้าทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเราตีเส้นทุกๆห้าร้อยจุดนะฮะ แล้วการ breakout ของราคานะครับ เราจะมี indicator อยู่ตัวหนึ่งที่มาประกอบนั่นคือตัวที่เป็น win win super zone อีกตัวหนึ่งซึ่งบอกโซนชัดเจนนะครับในส่วนของการเข้าทำกำไร แต่ตัวที่เราตีเส้นในลักษณะแบบนี้นะฮะเพื่อให้เห็น ตัวกรองแนวรับแนวต้าน โดยเฉพาะทุกๆห้าร้อยจุด นะครับ สังเกตไหมครับว่า indicator หรือทิศทางการเดินกราฟนะ จะมาชนกรอบนะครับ ที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์และเลขห้าทุกครั้งเห็นไหมฮะมีส่วนที่เลขศูนย์เลขห้า เด้งกลับทันทีเลย นี่คือสูตรนะครับ มันเป็นสูตรของรายใหญ่ นะครับ ซึ่งหลายๆคลิปนะฮะจะไม่ได้บอกในทิศทางที่เป็น guideline แบบนี้นะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับต้องมาบอกให้กับเทรดเดอร์รายย่อยนะครับ หรือ เทรดเดอร์รายใหม่นะครับที่เข้ามา ทำการเทรดเพื่อจะเก็งกำไรนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นการเทรดแบบ เขาเรียกว่าเทรดสั้นนะครับ scalping ก็คือตัวที่เป็น ภาษาเทรดอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวเทรดแบบ sniper หรือ short นะฮะหรือ long แบบระยะสั้น นะครับทุกๆห้าร้อยจุดนะฮะ ขึ้นอยู่กับพอร์ตของท่านนะครับที่จะทำกำไรได้มากน้อยเพียงไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับ ไอ เอ็ม Money Management ด้วยนะครับ เพราะว่าเรา เรานะฮะในส่วนของ การทำคลิปขึ้นมาเพื่อชี้ช่อง ไม่ได้ชี้ชวนนะครับชี้ช่องให้ทุกท่านเห็นว่า อาชีพเทรดมันสามารถเลี้ยงตัวท่านเองแล้วก็ทำเป็นอาชีพได้นะครับ แล้วก็ จุดหลักๆก็คือต้องมีความรู้นะครับ ไม่มีความรู้ไม่ได้เลย อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นี่คือเป็นหน้าเทรดอีกหน้าหนึ่งเป็น template อีก template หนึ่งนะครับที่ กรองสัญญาณนะครับ ให้เราเข้าจุดนะครับ เวลาเราเข้านะครับ อันนี้นำเรียนนะครับ stop loss ทุกๆสามร้อย สามร้อยจุดนะครับ ถ้าเป็นตลาดอเมริกาต้อง stop loss อยู่ที่ประมาณห้าร้อยจุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำกำไรขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านนะครับ แล้วก็หน้าเทรดที่ เขาเรียกว่า เป็นกราฟปัจจุบันนะครับต้องดูหน้าเทรดด้วยนะครับเพราะว่าการเทรดทองณปัจจุบันการกระชาก กระชากของ แท่งเทียนหรือกรอบราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงไม่เหมือนเมื่อก่อนวิ่งทีก็วันหนึ่งเป็นหมื่นจุดนะนี่ฝากไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ในช่องนะครับ Money in the Air นะครับแล้วก็จะมีช่องรองนะครับที่ คุยในเรื่องของการเทรดแบบเรียลไทม์ในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมีวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะมา คุยในเรื่องของกรอบราคาเพื่อ เข้าเทรดในวันจันทร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งสองช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ